สวัสดีเมืองน่านยามเช้านะคะ มีพระเดินบิณฑบาต ตอนนี้เรากำลังจะเดินเที่ยวนะคะ จะไปตลาดค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน บรรยากาศตลาดยามเช้านะคะ แต่ก็ยังคนยังเยอะอยู่เดี๋ยวเราจะหาอาหารเช้ากินแถวแถวตลาด ก็จะดูคึกคักนะคะ เช้านี้เราจะกินไข่กระทะนะคะที่ร้านนี้นะคะหลังจากทานข้าวเช้าเสร็จนะคะ เราก็มาเดินเที่ยวนะคะ นี่เป็นที่แรกนะคะ
ห่วงอีแตน
ไฮไลท์ของที่นี่เลยต้องมา
จะโดนเทอีแตนนะ ถ้ามันแย่มันมากนะ อาจจะ
เดินต่อเนื่องกันมาได้เลย
มันแย่มาแล้วแต่ผสมปะโคนมันเสียเพราะหักมัน มีกับมันยากอ่ะมันยากผสมนะ แต่ว่ายังหักมันอยู่เดี๋ยวถ้ามันโดนเทแล้วมันจะหนาวอีแตนนี่นะ
บรรยากาศสวยค่ะ ร่มรื่นเลี่ยมเชี่ยม สะอาดตามากเลย อ่า อันนี้ก็จะมีทีเด็ดนะคะ ของที่นี่ กระซิบรักบรรลือโลก นี่เป็นบรรยากาศด้านในวัดนะคะจะมีจิตรกรรมฝาผนัง นี่นะรูปนี้อยู่นี่ นี่นะคะ กระซิบรักบรรลือโลก สวยมาก นี่เป็นอีกหนึ่งวัดนะคะ วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารนะคะ บรรยากาศโดยรอบร่มรื่นมาก สวยงามมาก สะอาดสบายตา นี่เป็นบรรยากาศภายในซุ้มลีลาวดีนะคะ แต่ตอนนี้ผัดใบ ใบไม่ค่อยมี ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่พระธาตุแช่แห้งนะคะ นี่จะเป็นสถานที่ด้านหน้า เดี๋ยวเราต้องถอดรองเท้าตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี
มีตุงด้วยนะถวายตุงก็มี
ตรงนี้เป็นโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกัน ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่พระธาตุเขาน้อยนะคะ อยู่บนภูเขาสูงเลย นะคะ ตรงนี้เป็น ทางเดินขึ้นนะคะ บันได มันเป็นวิว แต่เอารถขึ้นมาได้ค่ะ ชันนิดหน่อยก็ เกียร์ต่ำๆขับขึ้นมาได้ ตอนลงก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ อันนี้ขึ้นมา ไหว้พระแล้วก็ ชมวิวเมืองน่านนะคะ เนี่ย วิวเมืองน่าน สวยงามมาก วันนี้แดดไม่แรงค่ะ แดดอ่อนๆ ค่ะ ตอนนี้เราออกเดินทางจากตัวเมืองน่านนะคะ จะเดินทางไปบ่อเกลือนะคะ เส้นทางขึ้นเขาก็เคี้ยวคด รถเลี้ยว ใครที่เมารถนะคะ ขอแนะนำว่าทานยามาก่อนเลย ระหว่างเส้นทางก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ มีจุดชมวิว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะแวะ ที่ อันนี้ร้านอะไรคะ คุ้มเวียงพิงนะคะ ชมวิวกินอาหารกันด้วย ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่คุ้มเวียงพิงนะคะ แวะดูจุดชมวิว แล้วก็ จะหา ข้าวทานด้วยนะคะ น่านนคร ที่เห็นเหลืองๆนั่นจะเป็น ไร่ข้าวโพดนะคะ ที่นี่ปลูกข้าวโพดกันเยอะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงถนนหมายเลขสามแล้วนะคะ สวยงามมาก เป็นเลขสามเลย โอ้ส่งกันเลยนะคะ อ่า หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางต่อนะคะ ตอนนี้ขับ ขึ้น เลขสามเลย สวยค่ะ สวยมากๆเลย อ่า นี่เป็นลำน้ำมางนะคะ เรามาถึงบ่อเกลือแล้ว ตอนนี้เราก็มาจอดรถอยู่ นะคะ ตรงนี้ นี่เป็นร้านค้าในบ่อเกลือนะคะ ก็จะมีเกลือ ภูเขา อันนี้เป็นไข่ต้มน้ำเกลือ แล้วก็มีสินค้าพื้นเมือง อันนี้เป็น เตาต้มเกลือ โบราณ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านค้านะคะ
ฝากไว้เนี่ยใช่ไหม เอาไม่ใช่
ลูกอะไรคะ อืม เป็นร้านค้านะคะ อ่า อันนี้เป็นสะพานข้ามลำน้ำนะคะ
หมาหมูเดินข้าม เต็มอันนั้นอันนั้นเป็นพื้น อันนี้คือมาจากน้ำใต้ดินที่เป็นคือแหล่งน้ำเค็ม อ่าแล้วเอามาต้ม
นี่เป็นบ่อเกลือโบราณนะคะ พี่เขากำลัง ตักเอาน้ำขึ้นมา ขึ้นไปตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ ได้แค่บันได
ปูน
ไม่สูง
อันนี้เป็นน้ำที่อยู่ในภูเขานะคะ โอ้ลึกมาก เขาจะเอาน้ำขึ้นมาเพื่อเอามาทำเกลือใช่ไหมคะ อ๋อ มี มีตัวช่วยในการยก อันนี้ก็เค็มเลยไหมคะ
เกลือขอบคุณมาก คน
ผู้ที่เราเห็นคุณลุงเขาสาวน้ำดึงน้ำเกลือขึ้นมาจาก บ่อ ที่ลึกๆอะนะคะ พอเขาเอามาใส่โอ่งเสร็จมันก็จะมีท่อต่อมาตรงนี้ เขาก็จะเอามาพักไว้ที่บ่อนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเอามาทำการต้ม นี่ค่ะ นี่คือเตาที่เขากำลังต้ม น้ำให้เป็นเกลือ แล้ว แล้วอันนู้นคืออะไรคะ
ดอก
ดอกอะไร
ดอกเกลือ ดอกเกลือ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นอีกกรรมวิธีหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะทำดอกเกลือ อันนี้มีไหม อ๋อ อันนี้คือเกลือที่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาใส่ตรงนี้ไว้ เป็นที่เก็บเพื่อจะมาแพ็ค ถุงขาย หลังจากเดินดูบ่อเกลือแล้วนะคะ เราก็จะแวะทานข้าวที่ร้านนี้นะคะ ร้านดอยเกลือนะคะ ก็จะมี ข้าวซอย ข้าวมันไก่ขนมจีนน้ำเงี้ยว โอ้ มีไก่ทอดมะแขว่นด้วยเหรอคะ
แต่วันนี้วันนี้ผู้ช่วยไม่อยู่ไปเกี่ยวข้าวหนูก็เลยไม่ได้ทอดเลย
อืม ค่ะ
กลัวยุ่งคนเดียว
อันนี้เรา
ค่ะปรุงตามใจชอบค่ะ
เลือกที่จะทาน
มีพริกขั่ว
น้ำเงี้ยวกับข้าวซอยนะคะ
มะนาว
ใช่ครับถ้าทำได้ไหมครับใช่ครับได้
ค่ะตามได้ตามใจชอบค่ะ พริกขั่วอยู่นี่นะคะมันจะได้
อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ
หอมไม่หอมไม่เหนียว
ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่พักเราที่สปันแล้วนะคะ ชื่อมีสุขนะคะ มีสุข บ้านมีสุข อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ภายใน ที่พักของเรานะคะ มีสนามหญ้ากว้างเลย แล้วก็มีลานให้กางเต็นท์ รถก็จะจอดบริเวณนู้น บนนู้นก็จะเป็นภูเขา นี่ หมอกลงนะคะ มีฝนลงพรำๆด้วย ด้านหลังก็จะเป็น ลำน้ำว้า นี่เป็นลำน้ำว้านะคะ อยู่ด้านหลังที่พักของเรานะคะ นี่ถ้าฝนไม่ตก ก็จะลงไปเดินเล่น ตอนนี้ฝนลงอยู่ สังเกตในช่องตรงนั้นนะคะ จะมี น้ำตกลงมาจากภูเขานะคะ ตรงนี้